โอเคก็ขอกล่าวสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวเกม Roblox กันทุกคนด้วยนะ คอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยก็คือการสรุปเนื้อเรื่องหรือว่าการพาไปดูเนื้อเรื่องของเกม map Motel นั่นเองนะ บอกเลยว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในตัวเกมนี้ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับน้องๆ เริ่มเกมมาตอนแรกนะครับ เราจะได้มาพักในโรงแรมกลางป่าที่ไกลจากตัวเมืองค่อนข้างมากเลยนะ ในเวลาต่อมานะครับ หลังจากนั้นเกมก็จะบังคับให้เราเลือกกุญแจห้องมา1อัน เพื่อเข้าพักในโรงแรมนั่นเองนะ หลังจากที่เข้าห้องพักไปได้ ผมก็ได้ลองสังเกตดูนอกหน้าต่างนะครับ ก็เหมือนจะเป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่กลางป่าจริงๆนะ เพราะรอบตัวโรงแรมเนี่ยไม่มีสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นเลย นอกจากต้นไม้นะครับ เวลาผ่านมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ตกเวลากลางคืนแล้วนะในตอนนี้ หลังจากที่ผมสังเกตดูในตอนนี้นะครับ ดูจากด้านนอกเนี่ยจะมีหิมะตกลงมาค่อนข้างจะเยอะด้วยนะ เหตุการณ์ต่อมาไม่นานก็มีเสียงประกาศจากโรงแรมให้ผู้คนในโรงแรมนั้นต้องอพยพ เพราะว่ามีความเสี่ยงที่ พื้นที่หิมะเนี่ยจะมีการปิดทางเข้าออกนั่นเองนะครับ
Attention please. There is Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately. Do not use calmly to the nearest exit
หลังจากที่เรามารวมตัวกับคนอื่นที่ล็อบบี้แล้วดูจากประตูหน้าโรงแรมนะครับจะเจอพายุหิมะเนี่ยค่อนข้างหนักเลยนะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถออกไปข้างนอกได้นั่นเองนะครับ
leave the building immediately. Enter.
ตัวเกมเนี่ยก็จะบังคับให้เราเนี่ยกลับไปที่ห้องของตัวเราเองนะเพื่อรอการอพยพช่วยเหลือนั่นเองครับ ระหว่างตอนที่เรากำลังจะกลับไปที่ห้องก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นแบบในรูปเลย เหมือนจะมีบางอย่างวิ่งมาจากทางบันได ตัวของมันสูงมาก มีตาสีแดงสองข้าง ตัวแขนและขานั้นเป็นสีดำ และในตอนนี้เนี่ยภายในโรงแรมเนี่ยก็มีสัตว์ประหลาดตัวนี้อยู่นั่นเองนะครับ หลังจากที่ทุกคนในโรงแรมได้รับรู้ถึงความผิดปกติ ก็พากันมาอพยพแอบกันในห้องนั่นเองนะครับในตอนนี้ หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็มีเสียงประตูดังขึ้นนั่นเองนะ ก็จะได้พบกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในโรงแรมนี้เช่นกันนะครับ บอกเลยว่าเนี่ยครอบครัวนี้เนี่ยมีจุดเชื่อมต่อเกี่ยวกับแคมปิ้งภาคหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับ หลังจากที่คุยกับครอบครัวแดเนียลจบ ทุกคนในห้องเนี่ยก็พยายามจะกลับไปที่ล็อบบี้เพื่อโทรตามหาให้คนมาช่วยเหลือนั่นเองครับ หลังจากที่ประตูลิฟต์เปิดเราก็ได้พบว่าตัวเรานั้นลงมาอยู่ในพื้นที่แปลกๆที่มีชื่อว่าห้องกล้องสามนั่นเองนะห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่ตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยน่าจะเป็นคนสร้างขึ้นนะครับจริงเนื้อหาตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นพื้นที่ที่ตัวสัตว์ประหลาดนั้นเป็นคนสร้างขึ้นหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นของเจ้าของโรงแรมเองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง dark มากเลยนะครับ หลังจากที่เราผ่านมาจากพื้นที่กล้อง3ได้นั่นเองนะ ตอนนี้เนี่ยหน้าเราก็มีประตู245ซึ่งเป็นประตูลึกลับที่ไม่มีในโรงแรมนี้นั่นเองนะครับ ผู้หญิงที่เสียชีวิตอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็เหมือนจะเป็นพนักงานหน้าโรงแรมตอนล็อบบี้ที่เราเก็บกุญแจมานั่นเองนะ หลังจากที่เราลงลิฟต์มาถึงชั้นล็อบบี้เรียบร้อยนะ เราก็ทำการใช้โทรศัพท์ที่หน้าล็อบบี้เลยนะ เพื่อโทรตามหาให้คนมาช่วยเหลือเรานั่นเองนะครับ ดูจากสภาพอากาศในตอนนี้นะครับ คือข้างนอกเนี่ยเป็นหิมะแบบถล่มปิดทางเข้าโรงแรมไว้เรียบร้อยเลยนะ ซึ่งไม่แปลกเลยนะครับ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่สามารถออกไปจากโรงแรมได้ และในตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการตัดสินใจไปชั้นดาดฟ้าเพื่อทำการรอเฮลิคอปเตอร์มารับนั่นเองนะครับ พูดยังไงอย่างนั้นไม่เคยมีอะไรแบบราบรื่นเลยนะครับ ในตอนนี้เนี่ยลิฟต์ของเราก็ติดอีกแล้วเรียบร้อยนะ เราจะเอาตัวรอดยังไง เราไปดูกันเลย หลังจากที่เราออกจากตัวลิฟต์ได้แล้ว เราก็ต้องปีนบันไดระเบียงเพื่อไปถึงดาดฟ้านั่นเองนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เรามาถึงประตูดาดฟ้าได้แล้วนะครับ เหมือนประตูดาดฟ้าเนี่ยจะมีการล็อกจากด้านนอกด้วยนะ เราเลยไม่สามารถออกไปได้ในตอนนี้นะครับ เกมก็มีการบอกนะครับว่าเราจะต้องใช้ช่องระบายอากาศเพื่อออกไปข้างนอกนั่นเองนะ หลังจากที่เราออกมาจากด้านนอกได้ เหมือนหิมะเนี่ยก็ยังตกไม่หยุดเลยนะครับเพื่อนๆแต่ดาดฟ้าเนี่ยไม่ค่อยมีหิมะปกคลุมเท่าไหร่นะ หลังจากนั้นไม่นานก็มีการปรากฏตัวของตัวปีศาจนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราต่อสู้กับปีศาจไปสักพักหนึ่งนะครับ จริงๆไม่เรียกว่าต่อสู้ดีกว่า ขอเรียกว่าเป็นหลบแล้วกันนะ ทางประตูด่านฟ้าเนี่ยก็มีการเปิดออกนะ เพื่อเราได้หลบหนีไปข้างล่างนั่นเองนะครับ พอเราหนีมาถึงชั้นล่างล็อบบี้แล้วก็เห็นตำรวจสองนายที่ยืนอยู่หน้าโรงแรมของเราด้วยนะครับ ในฉากจบนี้เนี่ยเราจะเห็นครอบครัวแดเนียลแล้วก็ตัวของเราเนี่ยรอดมาจากโรงแรมนี้นั่นเองนะ แล้วเหมือนตัวตำรวจเนี่ยจะไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเอเลี่ยนหรือว่าตัวปีศาจที่เราพบเจอในโรงแรมด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับว่าตัวปีศาจนั้นหายไปได้ยังไงนะ แต่จริงๆเนี่ยในตัวโมเตลหรือว่าโรงแรมเนี่ยมีหลักฐานสำคัญอยู่อย่างหนึ่งเลยนะครับที่ผมคิดว่าตำรวจเนี่ยน่าจะได้สืบกันแน่นอนเลยนะ ก็คือมันมีห้องคำสาปแล้วก็มีคนเสียชีวิตด้วยที่เป็นพนักงานหน้าล็อบบี้นั่นเองนะครับ โอเคก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปเนื้อเรื่องในส่วนของเกมโมเตลหรือว่าแบบโมเตลนั่นเองนะ ชอบกันหรือเปล่าครับน้องๆเพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไปติดตามเป็นกำลังใจให้พี่พีทด้วยนะครับ โอเคแล้วเจอกันเกมหน้าเนี่ยผมจะเล่นเป็นแบบไหนดี จะมาสนุกกันหรือเปล่าก็สามารถติดตามกันได้นะ โอเค ไว้เจอกัน